สวัสดีครับวันนี้วันอังคารครับวันนี้วันอังคารครับ วันนี้ผมต้องไปโรงเรียนอีกด้วยครับ
ครับ
Let's go ไปโรงเรียนกันเถอะ Let's go ไปโรงเรียนกันเถอะ
ตอนนี้เวลาแปดโมงหนึ่งนาทีครับน้องพัตเตอร์มาถึงโรงเรียนแล้วครับเดินไปโน่นแล้วครับ เหล่านักเรียนตอนนี้กำลังเตรียมตัวเข้าแถว ส่วนน้องพัตเตอร์กำลังเดินไป น้องพัตเตอร์โบกมือบ๊ายบาย ตอนนี้เพลงชาติ บรรเลงขึ้นครับ เรา ประชาชนชาวไทยก็ยืนตรงเคารพธงชาติครับ ยืนทั่วเลยครับ น้องพัตเตอร์เดินไปโน่นแล้วครับ ใกล้จะถึงห้องเรียนแล้วครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีครับ มารับน้องพัตเตอร์เรียนพิเศษที่โรงเรียนครับ อันนี้ผลงาน ที่แปะไว้บริเวณหน้าห้องเรียนน้องพัตเตอร์ Action
Let's go ไปโรงเรียนกันเถอะ
เดินเลย
Let's go ไปโรงเรียนกันเถอะ
อะไรวะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีน้องพัตเตอร์มาถึงโรงเรียนไปโน่นแล้วครับ โอ้เดินเร็วมากครับตัว ว่าละ เดินไม่รอเลย เออเดินรออยู่ไง เอา <laughs> น้องพัตเตอร์โบกมือบ๊ายบายครับ
โอ้ สักครู่ไปโรงเรียนกันเถอะ
ขึ้นบอร์ดหน้า
ห้าดาว นี่พัตเตอร์เห็นเขาระบายไหมพัตเตอร์ยัง
ใช่ นี่มันเกิดกับ แข่งเนี่ยแข่งวันนี้สวัสดีครับวันนี้วันวันศุกร์ครับนี่ตอนนี้กำลังขึ้นรถไปโรงเรียน Let's go ไปโรงเรียนกันเถอะ
ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสี่สิบนาทีครับ น้องพัตเตอร์มาถึงเลยครับ วันนี้มาถึงค่อนข้างเช้าครับ เดินไปโน่นแล้วครับ โอ้เดินค่อนข้างเร็วเลยครับดูครับ โอ้ เดินเร็วสุดๆครับดู
แต่ว่าอีกคนก่อน คนนี้ ได้ ได้ว่าผมเก้า
ต้องยืนรอทำอะไรอ่ะ อ๋อรุ่นพี่
ส่วนน้อยมีมีอยู่อนุบาลแบบ
เสื้อเหลือง
ปหนึ่งขึ้นมาปสองวันละ
เตอร์เดินเข้าตรง ล็อกกลับไปแล้ว ตอนนี้น้องพัตเตอร์เดินไป ถึงห้องเรียนแล้วครับ
อาทิตย์สี่ถ้าบอกมีจะดีก็ได้
<laughs> เออเว้ย
จบแล้ว